บรรยากาศช่วงโควิดนี่ก็อย่างที่เห็นนี่นะครับบรรยากาศเงียบเหงามากเพราะว่า ด้วยคำสั่งด้วย คำสั่งของจังหวัดที่ประกาศ ปิดแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็สถานบริการ ทุกที่ท่องเที่ยวก็เริ่มเบาบางขึ้นเยอะเบาบางขึ้นเยอะเยอะมากๆแต่บางวันแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวมาเลยครับคือด้วยสถานการณ์ตรงนี้ผลกระทบกับ แหล่งที่นี่มากครับ ผลกระทบที่นี่ก็คือกับชุมชนมากกว่าเพราะว่าที่นี่ด้วยบริบทของ บ่อน้ำร้อนนากอเนี่ยเรา ทำกันเองก็คือใช้ชุมชนทำกันเองนั่นก็บริหารจัดการด้วยชุมชนแต่ทีนี้มันก็นะฮะในเมื่อชุมชนไม่ได้ตรงนี้ ก็ ปิดปุ๊บ ก็กระทบแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามันทั้งเศรษฐกิจทั้งอะไรคือทำอะไรไม่ได้ฮะชาวบ้านที่นี่แต่ก็ยังดีที่ว่าเขามีอาชีพหลักอยู่แล้วตรงนี้แค่เข้ามาเสริมเราไม่ได้ยึด การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นหลักเนื่องจากเรามี อาชีพ ชาวบ้านที่นี่ก็คือทำสวนมาก่อนนะครับปัจจัยหลายอย่างที่นี่ก็ทำเป็นศูนย์ LQ ครับศูนย์ LQ ก็ เนื่องจากว่าอายุเองเนี่ยมันไม่ค่อยมีพื้นที่ไม่ค่อยมีอะไรที่สามารถรองรับไอ้ตรงนั้นได้ก็เลย ทาง ทีมตำบลก็เลยเสนอที่นี่ครับ ตอนนี้คือเขาย้ายไปที่กองโรงเรียนบ้านใหม่ครับ